สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้จะพามาชมรถ Isuzu Cab 4นะคะ Double Cab ค่ะ 4 ประตูนะคะในราคา <laughs> 378,000 บาท รุ่นนี้นะคะเป็นปีรุ่น 2015 นะคะ เดี๋ยวแอดมินฝนนะคะ จะพามาชมรอบคันกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะคะ นี่เลยกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมค่ะ แล้วก็มีตัวหนังสือ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ บวกกับโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างรถเริ่มจากล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็น แม็กเลฟสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมทักแชทเข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย